เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับ กด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ
ห้าสิบเจ็ด นะครับนะ หนังสือ Smile สาม ในส่วนที่เป็น workbook นะครับ เป็นแบบฝึกหัด Look at the picture นะครับ ให้ดูรูปภาพ and write the answer นะครับ และก็ให้เขียนคำตอบ She is cooking นะครับ หล่อนกำลังปรุงอาหาร They are playing football นะครับ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอล He is reading นะครับ พวกเขากำลังอ่านหนังสืออ้อเขาผู้ชายกำลังอ่านหนังสือนะครับ They're fishing นะครับ พวกเขากำลังตกปลานะครับ She is dancing นะครับ หล่อนกำลังเต้นรำ He is taking photos นะครับ เขากำลังถ่ายภาพ He is playing the guitar นะครับ เขากำลังเล่นกีตาร์ He is playing badminton นะครับ เขากำลังเล่นแบดมินตันนะครับ ดังนั้นนะครับผมภาพที่หนึ่ง นะครับ พอเขาถามว่า is she cooking นะครับ เราก็ไปดูภาพที่หนึ่ง is she cooking นะครับ เอา is ขึ้นหน้านะครับ เป็นประโยคคำถาม แปลว่าหล่อนกำลังปรุงอาหารใช่หรือไม่ก็ตอบ yes she is ใช่ พอภาพที่สองนะครับ are they flying kite Are they flying kite นะครับ แปลว่าพวกเขากำลังวางว่าวใช่หรือเปล่า ภาพที่สองไม่ได้วางว่าวนะครับนะ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอล ดังนั้นก็เลยตอบว่า no they aren't นะครับ ข้อที่สามนะครับ is he reading นะครับ เขาผู้ชายกำลังอ่านหนังสือใช่หรือไม่ ภาพที่สามก็ถูกต้องนะครับ yes he is ภาพที่สี่นะครับ are they fishing นะครับ พวกเขาตกปลาใช่หรือไม่ ถูกต้องนะครับนะ yes they are แต่พอภาพที่ห้านะครับ is she painting นะครับ แปลว่า หล่อนกำลังวาดภาพใช่หรือไม่ภาพที่ห้าหล่อนกำลังวาดภาพใช่หรือไม่ภาพที่ห้าไม่ใช่นะครับนะหล่อนกำลังเต้นรำดังนั้นตอบ no she isn't นะครับ no she isn't ภาพที่หกนะครับ is he taking photo เขากำลังถ่ายภาพใช่หรือไม่ yes he is ใช่เลย ภาพที่เจ็ดนะครับ is he painting the uh, playing the piano เขากำลังเล่นเปียโนใช่หรือไม่ภาพที่เจ็ด no นะครับ he isn't เพราะ he is playing the guitar เขากำลังเล่นกีตาร์ครับ ไม่ใช่เล่นเปียโนนะครับ ตอบ no he isn't และภาพสุดท้ายนะครับ is he playing badminton นะครับภาพสุดท้าย เขากำลังเล่นแบดมินตันใช่หรือไม่ก็ตอบว่า yes he is คุณครูอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับนะ จบหน้า ห้าสิบเจ็ด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ